ให้เราดูภาพต้นแบบครับ นี่คือภาพต้นแบบคำถามคือ 5 รูปนี้อันไหนไม่เหมือนต้นแบบบ้างมาลองจับผิดดูสิข้อไหนคะ2 4 มี 2 มี 4 ข้างหลังว่าไงลูกถ้าใครมองยังไม่เห็นความแตกต่าง พี่ขออธิบายแบบนี้ครับ ภาพเนี้ยที่เป็นต้นแบบนะลองสังเกตดูนะครับว่าชิ้นนี้ กับชิ้นนั้นน่ะขนาดมันเท่ากันเป๊ะเลย ระวังให้ดีว่าเราจะจำสลับว่าอันไหนเป็นอันไหน มันไม่เหมือนกันนะ น้องสังเกตตรงนี้ครับความต่างมันอยู่ตรงนี้ ชิ้นสีฟ้าเนี่ยมันจะมีขางอกออกไปตรงนี้ครับ ขางอกออกไปเห็นไหมซึ่งถ้าเราเทียบขาสีฟ้ากับขาสีชมพูน้องว่าขาอันไหนยาวกว่ากัน ขาสีฟ้ายาวกว่า ตรงนั้นเราไม่เอามาคิดนะครับ ตรงที่มันไปบรรจบกันน่ะเราจะไม่เอามาคิด เพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นจุดร่วมน้องครับช่วยแรงเงาพื้นที่ที่เป็นก้อนขายาวให้หน่อย พื้นที่ที่เป็นก้อนสีฟ้าครับใน 5 ข้อนี้ที่เป็นก้อนขายาวทั้ง 5 ข้อเลย และน้องจะเห็นภาพชัดขึ้นไม่ต้องแรงเงาให้สวยมากก็ได้ครับ แค่เลือกว่าก้อนไหนเป็นก้อนสีฟ้า อันไหนคือก้อนขายาวอ่ะข้อ 1 คือก้อนไหนครับ ก้อนบนหรือก้อนล่าง ก้อนล่างนะฮะก้อนล่างเป็นก้อนขายาว ข้อ2ล่ะซ้ายหรือขวา ก้อนยาวคือก้อนซ้ายครับไม่ใช่ก้อนขวานะ <laughs> อันนี้ดูยากนิดนึงเนาะ ข้อ 3 ข้อ 3 ข้อ 3 ข้างขวา ข้อ 4 ข้อ 4 ข้างซ้าย ข้อ 5 ก้อนนี้ครับข้างขวา เอาละครับ ทีนี้พี่จะให้ต่อขามันออกไปอีก นี่น้องดูตัวต้นแบบนะ เราจะต่อขามันยาวมานี่เลยครับปึ้ง ซึ่งดูแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเหมือนเลข 6 บางคนอาจจะบอกว่าพี่มันเหมือนวอแหวนนอนกับหัวมากกว่าแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนให้น้องไปต่อขาของแต่ละอัน อันนี้น้องจะใช้ดินสอแรงเงาเลยก็ได้ หรือจะใช้จินตนาการเอาก็ได้ และน้องก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่แตกต่างจากเพื่อน ขามันจะเป๋ๆไม่เหมือนเพื่อน ซึ่งนั่นก็คือข้อที่ถูกต้อง ข้อที่มันไม่เหมือนเพื่อน ข้อที่มันต่าง เนี่ยถ้าเราต่อขาออกไปเนาะ ข้อ 1 ปึ้ง ขาจะไปอย่างนั้น ข้อ 2 ปึ้ง ข้อ 3 ปึ้ง ข้อ 4 ปึ้ง และข้อ 5อ่ะ ข้อไหนไม่เหมือนเพื่อน ตอนนี้ชัดแล้ว ข้อที่ไม่เหมือนเพื่อนคือข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ไม่เหมือนเพื่อน ขามันบิดๆเนี่ย ขามันบิดๆออกมา มันไม่ได้ไปเหมือนข้ออื่นอ่ะ มันไม่เหมือนเลข 6 เลยอ่ะ ยากไหม part เนี้ยพี่ว่าง่ายสุดแล้ว เอาเลยครับ อันไหนไม่เหมือนตัวต้นแบบเลยครับ ข้อสอบพวกนี้ตัด choice ได้นะ ตัด choice แบบไหนล่ะ